สวัสดีครับ ช่องมหาแว่น Channel นะครับ วันนี้นะฮะห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับการอัพคลิป ลงช่อง YouTube นะครับ ก็ กระท่อมของผมนะครับ โดน ยานะครับ โดนยาข้าวนะครับ ก็เลย แย่ไป พักหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ฝนเริ่มตกนะครับ ตกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ปัญหาที่เจอก็คือว่า อ่าเรื่องของ ผักบุ้ง นะครับ ส่วนไหนใครเจอมั่งครับ คือจริงๆแล้วกำลังจะบอกว่ามัน มันแก้ยากกว่าที่เราคิดนะปัญหาผักบุ้งเนี่ยคืออ่าเดี๋ยวผมถ่ายถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็เนี่ยนะครับ คือจริงๆแล้วผมเพิ่งใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้านะ แล้วก็ตัดไป ภายในระยะเวลาแค่เดือนเดียวเองนะครับ แป๊บเดียวก็ ขึ้นมาใหม่อีกแล้ว ดูสิ ไม่สวยเลยนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็หลังจากที่โดนโรคนะครับ โดนโรคโดนแมลงก็ เด็ดใบทิ้งเลยครับ เอาตรงๆเลยนะครับ เด็ดทิ้ง นะครับ แล้วก็ให้เขาแตกใบใหม่นะฮะ โอ้โห เบื่อเสียงลมจังเลยว่ะ เข้ามาอีกแล้ว เนี่ยนะครับ เมื่อวาน ลอกขึ้นจากคลอง นะ แล้วก็วันนี้นะครับ ก็ใช้จอบขุดนะครับ ขุดเงา ขุดไปเนี่ย เงาผักบุ้งเนี่ยเท่ากำปั้นเลย นะฮะ ฉีดยาก็ไม่ได้ด้วยนะ กลัว กลัวกระท่อมมันจะเหี่ยวนะครับ กลัวตาย เออ เพื่อนๆท่านไหนมีคำแนะนำดีๆ มา มาแนะนำก็คอมเมนต์กันได้นะครับ เจอช่วงนี้แล้วจริงๆเลย ตรงไหนมีคลอง ตรงไหนมีน้ำเนี่ยนะครับ กระท่อมงอกงามดีนะครับ ผักบุ้งก็งามจริงๆนะฮะ มันกำจัดยากกว่าที่เราคิดไว้เนาะ แย่ฮะ ไม่ไหว นะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมพา พาไปดู อ่า เมื่อวาน นุชก็ลอกขึ้นจากฝั่งคลองนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห ขุดมาเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้ผักบุ้งนา เอ่อ ผักบุ้งคลองนะฮะ เห็นไหม ไหนวะ นี่ ดูนะครับ ขุดขึ้นมานี่ มีแต่เง่าผักบุ้งทั้งนั้นเลยนะครับ ขุด ยิ่งลึกยิ่งเจอนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าไม่ขุดออกเนี่ย เขาก็แตกมาใหม่ นะฮะ โห ไม่ไหวเลย หน้ามืด จบปริญญาตรีมาดีๆก็ดีแล้ว ดูสิเนี่ย เนี่ยนะครับ อันนี้ลองขุดไปลึกๆก็จะเจอเง่ามันแบบนี้นะฮะ ไม่ไหวจริงๆ หน้ากับผักบุ้ง เหนื่อยนะฮะ เพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ราคากระท่อมราคาตกเป็นยังไงกันบ้างครับ พอจะขายกันได้ไหมฮะ ใครที่มีคำแนะนำอะไรดีๆก็ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สำหรับช่องของผมนะฮะ หายไปนานนิดนึง นะฮะ เจอราคาแบบนี้ก็ไม่สวยเลยนะครับ ของผมนี่ขายอยู่ในเขตลาดหลุมแก้วปทุมนะฮะ ราคาก็ ลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ช่วงนี้พ่อค้าก็พ่อค้าหน้าสวนพ่อค้ารับซื้อก็ กดราคาพอสมควร นะฮะ ใบคัดใบสวย ราคาต่างกันลิบลับนะฮะ ของผมช่วงนี้นะครับพายุลงนะครับพายุเข้าฝนตกบ่อย ศัตรูพืชลงนะฮะก็เลยหาใบใบสวยเนี่ยยากนิดนึงนะครับมีแต่ใบเศษ นะ เนี่ยครับใบอย่างเงี้ยฮะอย่างนี้นี่เขาไม่เอาเลย นะครับใบด่าง อย่างนี้ก็ไม่เอา นะครับ นี่อย่างเงี้ยเนี่ยครับตีเป็นใบเศษอย่างเดียวเลย ทั้งๆที่เอาไปก็ไปต้มกันเหมือนกันเนี่ย โอเคครับผมวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมไปดายหญ้าก่อนเดี๋ยวไม่เสร็จ ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ